เราพิมพ์แค่สาธุในคลิปจะได้บุญไหม พิมพ์สาธุสาธุกันเนี่ยจะได้บุญหรือเปล่ามาฟังกันดูนะ คุณโยมอยู่ที่เจตนาของเราล้วนๆเลยนะเพราะว่าคำว่าสาธุเนี่ยเป็นการยินดีชื่นชม และอนุโมทนาในเวลาที่เราเห็นคนอื่นทำบุญสร้างความดี ถ้าเราเห็นใครที่ทำความดีแล้วเรามีจิตที่อนุโมทนาชื่นชมดีๆกับเขาเนี่ยทุกวันนี้เราใช้วิธีการพิมพ์แทนการพูดเท่านั้นเอง ใจเราก็จะผ่องใสเวลาที่เราเห็นคนอื่นทำความดีเมื่อใจเราผ่องใสแช่มชื่นเบิกบานบุญเกิดขึ้นแล้วนะหลักอยู่แค่นี้เองเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้บุญกับใครเวลาที่เราเห็นเขาทำความดีทำบุญอะไรเนี่ย ตั้งจิตเป็นกุศลชื่นชมอนุโมทนาบุญกับเขาและพิมพ์ไปด้วยใจของเราจริงๆบุญก็เกิดขึ้นแล้วอยากได้บุญกับการแบ่งปันธรรมทานกับหลวงพี่หรือเปล่าพิมพ์สาธุสาธุกันมาให้ได้บุญร่วมกันเลยนะ